สวัสดีนะครับผมพบกับผม AmpornFarm นะครับผมวันนี้ผมก็มีปลาใหม่มารีวิวอีกตามเคยนะครับ วันนี้มีทั้งหมดเนี่ย15 เบอร์ด้วยกันนะครับผม ก็เป็นปลารุ่นๆแล้วก็สวยๆเลยนะครับผมมาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับผม ตัวแรกเนี่ยเราขายเป็นคู่นะครับ เป็น Super Yellow นะครับ Super Yellow ชุดนี้ตัวผู้เนี่ยหางโอเวอร์สวยมากนะครับตัวเมียก็หางเด้งนะครับผมปลาชุดนี้พร้อมผสมพันธุ์นะครับราคา400 บาทเป็นราคาที่มันคุ้มนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการทำสาย Yellow แล้วตอนนี้สาย Yellow ก็มาแรงนะครับผมตอนนี้ก็ ส่วนมากเนี่ยเขาจะไม่ค่อยปล่อยตัวเมียกันนะครับผมช่วงนี้นะครับเพื่อเป็นการตัดตลาดกันนะครับผม เลยไม่ค่อยปล่อยตัวเมียกันนะครับแต่เราเนี่ยมาปล่อยตัวเมียในราคา400 บาทมันเป็นราคาที่มันคุ้มมากนะครับผม รายละเอียดอายุอะไรเนี่ยก็มีบอกหมดนะครับผมเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเนี่ยก็เป็น White Platinum นะครับเป็น White Platinum CT เป็นปลารุ่นเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์รุ่นนะครับผมอาจจะเป็นปลาเนี่ยมันพร้อมผสมแล้วแต่ผมแนะนำให้เลี้ยงไว้ประมาณอีกสัก อาทิตย์2อาทิตย์นะครับผมเพื่อที่จะได้ให้ตัวเมียเนี่ยมันสมบูรณ์มากกว่านี้นะครับเวลาเพาะเนี่ยมันจะไม่ร่วงนะครับผม อันนี้ก็เป็นดูคร่าวๆนะครับผมมีรายละเอียดบอกหมดนะครับผมสำหรับคนที่ อยากจะซื้อไปราคา400เนี่ยมันเป็นราคาที่มันคุ้มนะครับผมถ้าเกิดเป็นราคาที่ลงต่างประเทศนะครับคู่หนึ่งก็หลักพันนะครับแล้วตัวเมียเนี่ยในไทยเนี่ยไม่มีคนที่จะมาปล่อยขายนะครับตัวเมียอย่างเดียวเนี่ย ที่เขาขายกันเนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ 600-700 แล้วนะครับผมแต่ผมมาขายในราคาคู่ละ400มันเป็นราคาที่มันคุ้มแล้วนะครับผมดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเนี่ย เป็น Black Copper นะครับผมเป็น Black Copper เนี่ยเราขายเป็นคู่นะครับผมเป็น Black Copper Crowntail นะครับ นี่ก็เป็นปลารุ่นนะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์รุ่นนะครับพร้อมผสมเหมือนกันแต่แนะนำให้เลี้ยงอีกประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับแล้วค่อยผสมนะครับถ้าเกิดมันอายุน้อยเนี่ยอาจจะทำให้เวลาลูกออกมาเนี่ยมันจะไม่แข็งแรงแล้วก็ร่วงง่ายนะครับผมนี่เป็นเทคนิคในการเพาะพันธุ์นะครับ นี่ครับผมรายละเอียดก็มีบอกหมดนะครับผม3เดือนฝ่าๆนะครับผมราคา400 บาทเนี่ยมันเป็นราคาที่มันคุ้มนะครับเนื่องจากว่าตัวเมียเนี่ยไม่ค่อยมีคนมาปล่อยเอามาขายอยู่แล้วนะครับในไทยนะครับ ต่างประเทศเนี่ยราคาเหมือนเดิมนะครับเหมือน White Platinum สีขาวนะครับราคาตัวเมียเนี่ยก็อยู่ที่ 600-700 บาทนะครับแต่เรามาขายคู่ละ400เป็นราคาที่มันคุ้มแล้วนะครับผม ตัวต่อมานะครับผมตัวต่อมาเนี่ย หลายคนเนี่ยก็จะเรียกว่านีโม่นะครับผมนีโม่ไฟ Candy ก็ได้นะครับผมหรือว่าแฟนซีนีโมก็ได้แล้วแต่จะเรียกนะครับผมชุดนี้นะครับ ขายเป็นคู่นะครับคู่ละ200บาทคู่ละ200บาทเนี่ยมันคุ้มแค่ไหนนะครับชุดนี้มันคุ้มมากนะครับมันจะ drop ให้ลูกก็มีนีโมเป็นนีโมไฟแล้วก็เป็น Candy ก็คือพวกสีลูกอมนะครับผมแล้วก็หลากหลายนะครับพูดง่ายๆชุดนี้นะครับมันเป็นราคาที่มันคุ้มมาก200บาทลูกออกมาเนี่ย50 ถึง 100ตัวมันคือกำไรทั้งหมดนะครับผม10ตัวเนี่ย5ตัวก็พอ5ตัวก็มันที่เหลือก็เป็นกำไรแล้วนะครับผมราคา200บาทเป็นราคาที่มันคุ้มมากๆนะครับผมรายละเอียดมีบอกหมดนะครับผมชุดนี้สามารถเอาไปผสมได้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมเป็น Red Dragon เป็น Red Dragon เนี่ย ปลาเนี่ยผมเพิ่งขึ้นจากบ่อนะครับผมชุดเนี้ยเกล็ดยังไม่เต็มดีนะครับ ฟอร์มเนี่ยมาได้อีกนะครับผมเดี๋ยวรอเกล็ดเต็มเนี่ยมันจะสวยกว่านี้นะครับตัวนี้เป็น เปิดที่100บาทนะครับผมยังไม่เต็มฟอร์มแต่ขนาดเนี่ยประมาณ 1.4 ถึง 1.5 แต่เป็นปลาที่เป็นพ่อพันธุ์รุ่นได้แล้วนะครับ สำหรับที่จะมาผสมพันธุ์นะครับผมตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเนี่ยเป็น Koi galaxy นะครับผมชุดนี้ที่ผมเพาะออกมาเนี่ยมัน drop 2แบบนะครับผมมีเป็น Koi galaxy แล้วก็ Koi Star นะครับผมตาเครื่องเนี่ยมันจะเป็นโทนฟ้าโทนเขียวนะครับผมชุดนี้ให้ดูกันคร่าวๆนะครับผมชุดนี้สำหรับคนที่งบน้อย150บาทนะครับผมสามารถเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับผมตัวนี้อายุประมาณสัก4เดือนได้แล้วนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับผมแต่มุกเนี่ยเม็ดมุกเนี่ยจะออกแนวเป็น star นะครับผมแต่รวมๆแล้วก็เป็นกาแล็กซี่นะครับผมตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปเนี่ย เรียกได้ประมาณ3แบบนะครับผมก็เรียกเป็น แฟนซีดากอนก็ได้นะครับผมหรือเป็น Candy ก็ได้นะครับผมหรือเป็นนีโมแฟนซีก็ได้ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับผมมันก็เหมือนกันนะครับผมหางเด้งมากนะครับตัวนี้ขนาด 1.5 นิ้วไม่รวมหางเป็นแม่พันธุ์ที่สมบูรณ์มากราคา150บาทมันเป็นราคาที่มันคุ้มมากในการเพาะพันธุ์นะครับผมถ้าเป็นที่อื่นบอกรายละเอียดขนาดนี้ราคามันจะสูงขึ้นไปอีกนะครับผมนี้ผมบอกให้ฟังนะครับ แนะนำพ่อพันธุ์เนี่ยให้ใช้ขนาด 1.5 ถึง 1.6 ขึ้นไปนะครับอย่าใช้ ที่มันเล็กกว่านี้นะครับเล็กกว่านี้มันจะเพาะไม่ได้นะครับผมนี่สำหรับคำแนะนำนะครับตัวนี้สมบูรณ์มากนะครับในการที่จะซื้อไปเพาะนะครับผม ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดเดียวกับตัวเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเป็นคอกเดียวกับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็น Red Star นะครับผม ตัวนี้เป็น Red Star เดี๋ยวสีเนี่ยมาได้อีกนะครับแดงยังไม่สุดนะครับผมเดี๋ยวแดงเคลือบทั้งตัวนะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะขนาดใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับผมตัวเนี้ย ถ้าเป็นพ่อพันธุ์เนี่ย แนะนำนะครับผมตัวนี้นะครับผมราคา150บาทนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผม ตัวต่อไปเนี่ย เป็น Super Black นะครับเป็น Super Black รุ่นๆนะครับผมยังไม่เต็มวัยดีนะครับผม อันนี้เลี้ยงไปสักพักหนึ่งจะฟอร์มสวยกว่านี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นปลาเพิ่งขึ้นนะครับผม รายละเอียดก็ตามนี้นะครับผม1.4 ถึง 1.5 1.3 ถึง 1.4 นิ้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมเดี๋ยวดูตัวต่อมานะครับตัวต่อมาเนี่ย เป็นแม่พันธุ์นะครับผมเป็นแม่พันธุ์ เป็น Koi galaxy นะครับผม สามารถที่จะมาเพาะกับ ตัวนี้ก็ได้นะครับผม Red Star นะครับผมหรือว่า Koi galaxy ตัวนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะไปเพาะกับสายของเราเองก็ได้นะครับถ้าเรามีสายของเรานะครับตัวนี้ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ 1.3 นิ้วนะครับบวกนะครับผมเป็นแม่พันธุ์ที่ไข่เป่งมากนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำสายกาแล็กซี่แนะนำตัวนี้ราคา200 บาทเป็นราคาที่มันคุ้มนะครับผม รายละเอียดก็มีบอกนะครับผม ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาเนี่ย เป็น Koi ดาวนะครับเป็น Koi ดาวใหญ่นะครับผมทำไมถึงดาวใหญ่นะครับเนื่องจากว่าเม็ดเกล็ดเนี่ยของเขาจะใหญ่นะครับผมก็เรียกว่าเป็นดาวใหญ่นะครับผมบางคนก็เรียกเป็นดาวเสาร์อะไรก็ว่าไปนะครับแต่ผมจะเรียกว่าดาวแบบนี้แล้วกันนะ ตัวนี้สามารถเพาะพันธุ์ได้นะครับผมขนาดเนี่ย 1.3 นิ้วนะครับตัวเมีย อันนี้ก็เป็นปลาเต็มวัยนะครับสามารถเพาะได้แล้วหาตัวผู้ที่มีขนาด 1.4 นิ้วขึ้นไปก็สามารถผสมได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่100 บาทนะครับผมเป็นราคาที่มันคุ้มนะครับสำหรับคนที่จะทำแม่พันธุ์นะครับผม ตัวต่อไปนะครับผมตัวต่อมาเนี่ย เป็น Yellow Dragon นะครับผมYellow Dragon ทำไมเลือก Yellow Dragon นะครับชุดนี้ drop 2แบบนะครับเป็น Yellow Dragon Gold Dragon นะครับมี2สไตล์ด้วยกันปลาชุดนี้เป็นปลารุ่นนะครับปลารุ่นยังไม่เต็มวัยเครื่องยังออกได้อีกเยอะนะครับผม อ้วนท้วมสมบูรณ์ดีนะครับผม สำหรับคนที่อยากเอาไปขุนไปฟอร์มนะครับผมแนะนำนะครับอยากเอาไปลุ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับเป็นปลารุ่นๆนะครับยังไม่เต็มวัยนะครับผม ขนาดเนี่ยก็จะอยู่ 1.3 ถึง 1.4 นิ้วแล้วนะครับผมดูตัวต่อมานะครับผมราคา80 บาทเองนะครับผม ตัวต่อมาเนี่ยโอ้ชุดนี้ เป็นปลากระแสที่มาแรงนะครับผม เป็น Black Copper Yellow นะครับผมBlack Copper Yellow เป็นปลาที่ ตอนนี้เป็นกระแสที่สุดแล้วนะครับผมราคาเนี่ย200 บาทเองนะครับผมถ้าเกิดเป็นเจ้าดังๆเนี่ยราคาพุ่งกระฉูดเลยนะครับหรือว่าเราจะเอาไปอัพราคาก็ได้นะครับผม ปลาตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ได้แล้วนะครับเป็นพ่อพันธุ์รุ่นนะครับผม เกล็ดลอกหัวเนี่ย เป็นปลาที่มีราคานะครับแต่เราเปิดที่ราคา200 บาทนะครับผมเปิดที่ราคาไม่ได้แรงนะครับเป็นราคาสร้างบ้านธรรมดาเลยนะครับผม ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาเหมือนกันนะครับเป็น Black Copper Yellow นะครับผม ตัวนี้จะออกสีทองแดงเยอะหน่อยนะครับทรงเนี่ยทรงจะสวยนะครับผมทรงสวยกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนะครับผมแต่ราคาเนี่ยผมจะเปิดที่250 บาทนะครับผม250 บาทเนี่ยเนื่องจากว่า ผมเน้นคุณภาพก็คือมาตรฐานทรงปลานะครับผมสีเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับผมนี่นะครับผม ราคา250 บาทสำหรับปลาตัวนี้นะครับผมตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อมาเนี่ย เป็น กาแล็กซี่นะครับผมเป็นกาแล็กซี่เนื้อแดงนะครับ ชุดนี้นะครับไม่เป็นปลาชุดใหม่เลยครับผมเพิ่งเอาขึ้นมานะครับผมแต่อยู่ในขวดเนี่ยค่อนข้างที่เยอะมากนะครับปลาชุดนี้เป็นปลาเพิ่งโตมานะครับผม ก็อายุประมาณสัก3 เดือนนะครับ3 เดือนต้นๆขนาด 1.3 ถึง 1.4 นิ้วนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีปลาแค่นี้นะครับผมในการที่เราเอามาลงขายนะครับผมสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาชมปลาในเว็บไซต์ Bettashop1.com ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมหรือว่าสามารถติดต่อได้ที่ Line @fishphoto นะครับผมก็สามารถเข้ามา พูดคุยกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ